เรียกว่าสะใจพ่อใหญ่คิมกันเลยครับสำหรับเกมล่าสุดที่ IBK พลิกนรกแตกครับเอาชนะ GS Caltex 3-1 เซตโอ้โหเรียกว่าเกมนี้พรพรรณเองก็เปล่งประกายครับเซตหลอกปราบคังโซวีพาทีมชนะ 3-1 ครับทำเอาแฟนเกาหลีก็ปลาบปลื้มกันเลยครับกับการเล่นของพรพรรณในแมตช์นี้โค้ชคิมโมซอนเองก็ยิ้มแก้มฉีกเลยครับสำหรับเกมวันนี้ซึ่งเรามาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
โดยที่เกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าพรพรรณเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับมาหมดทั้งบล็อกทั้งบอลขุดบอลเสิร์ฟถึงแม้ว่าจะไม่เอสก็จริงครับแต่ว่ารับเข้าเยอะมากเซตหลอกแล้วการเซตเองก็หลอกหมดไม่สนหน้าไหนหน้าใครหน้าอินหน้าพรมเลยครับขนาดยัดได้แค่ครอมบีนะครับแต่ว่าก็ยังหลอกบล็อกของเจสคาวเทคได้แล้ววันนี้ก็คือการเล่นนิ่งมากๆครับบางแต้มคือเสียไปแบบติดๆกันแต่ว่าก็ดึงสติกลับมาได้ดึงโมเมนตัมกลับมาได้เกมวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับแล้ววันนี้เองแล้วแมตช์นี้เองตัวตี local หรือว่าตัวตีเกาหลีก็ฟอร์มไม่มากันเลยครับคือต้องพึ่งอาเบอร์ครอมบีคนเดียวครับแบกอยู่คนเดียวปกติเนี่ย IBK จะกระจายแต้มกันครับก็มีหัวเสาซ้ายขวาบอลเร็วเนี่ยกระจายแต้มกันครับแต่ว่าเกมนี้ไม่กระจายเลยครับซึ่งก็เป็นครอมบีคนเดียว42คะแนนทำไปเยอะมากนะครับเกือบ2เซตนะครับ โอ้โห42คะแนนแล้วเกมนี้ก็เหมือนพรพรรณมาปั้นครอมบีโดยเฉพาะครับคืออยู่ตรงไหนก็ยกให้อย่างเดียวหลายลูกตียากมากๆนะครับแต่ว่าพรพรรณก็พยายามให้เล่นจังหวะเร็วๆบางครั้งก็เลยยังไม่ทันตั้งตัวครับแต่ว่าอาเบอร์ครอมบีก็แก้ไขสถานการณ์ได้ก็เลยไม่ทำให้ผิดหวังครับบางจังหวะคือจังหวะเสียนะแต่ครอมบีก็ตบบอลเนี่ยยัดเข้าไปที่บล็อกแล้วก็ออกไปเลยคือแก้สถานการณ์ดีครับเกมนี้ก็เลยเห็นโค้ช IBK เนี่ยยิ้มออกครับยิ้มกว้างเลยครับสำหรับพ่อใหญ่คิมโมซอนเรียกว่าแทบจะไม่เปลี่ยนพรพรรณกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าวันนี้สูสีนะคือเซตแรกเนี่ยชนะไปก่อนนะครับแล้วเซตที่2เนี่ยเจสคาวเทคก็มาตามตีเสมอได้1-1 เซตแล้วเซตที่3ก็เป็น IBK ครับถึงแม้ว่าจะสูสีแต่ว่าก็ปาดหน้าแซงได้เลยเซตที่4ย่ำแค้นชนะไปได้3-1ครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อนะกับการที่ IBK สามารถเอาชนะ GS Caltex ได้ครับที่ฟอร์มโดดเด่นฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับขนาดทีมของโมเมนเนี่ยยังแพ้ทีมของวิภาวีก็ยังแพ้นะครับซึ่งเกมนี้ MVP ก็เป็นของอเบอร์ครอมบีครับทำไป42คะแนนแต่ว่าหลังเกมครับพรพรรณกลับซีนใหญ่กว่ามากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยครอบครัวของพรพรรณเข้าไปชมเกมด้วยแล้วทั้งผู้บรรยายทางกล้องก็จับแล้วแฟนๆก็พูดถึงพรพรรณก็เลยโชว์แดนต่อหน้าแฟนๆของเกาหลีหน่อยครับก็ เหมือนได้รางวัล MVP 2 คนครับแย่งซีนอเบอร์ครองบีไปหมดเลยสำหรับเกมวันนี้ของพรพรรณนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่โดดเด่นและก็เปล่งประกายมากสำหรับพรพรรณเกิดปราดของเรานะครับส่วนสื่อของเกาหลีครับหลังจบเกมก็มาพาดหัวตัวใหญ่เลยครับบอกว่าเวทมนต์ของพรพรรณเนี่ยนำไปสู่ชัยชนะด้วยการเซตที่ยอดเยี่ยมเนี่ยครับพาดหัวตัวใหญ่มากนะครับซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเซตที่ดีที่สุดของเอเชียพรพรรณเกิดปราดนำทัพ IBK บุกโจมตีเจสคาวเทคด้วยการโยนที่รวดเร็วและก็แม่นยำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขานำทีมคว้าชัยชนะด้วยการเล่นอันมหัศจรรย์ในท้ายของเซตแรกและก็ยังบอกต่อครับบอกว่าโดยเหตุนี้เอง IBK ซึ่งชนะ2เกมติดต่อกันทำสถิติได้19แต้มและกระโดดขึ้นสู่อันดับที่4แซงหน้าชองกวาน17แต้มพวกเขาลดช่องว่างได้สำเร็จโดยที่เจสคาวเทคได้อันดับ3 22คะแนนเกมดังกล่าวเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดตั้งแต่ต้นเกม IBK ค่อยๆสร้างและก็โจมตีแบบเปิดโดยเบอร์ครอมบีภายใต้การเซตของพรพรรณหลายจังหวะพรพรรณได้เชื่อมโยงลูกกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีโดยปกติแล้วจะมีการพยายามโยนบอลเมื่อลูกบอลถึงจุดสูงสุดแต่ว่าพรพรรณเหยียดแขนออกเมื่อลูกบอลมาถึงและส่งบอลต่ำและก็รวดเร็วไปยังซึงจูพโยที่เป็นช็อตสวยงามมากๆด้วยเหตุนี้เองทำให้เชียร์คาวเทคเนี่ยเสียจังหวะจึงไม่สามารถไล่ตาม IBK ได้จบเซตแรกเพื่อนร่วมทีมเขาก็ยกนิ้วให้กับพรพรรณและก็ทักษะนาทึ่งของเขาทำให้ IBK เนี่ยได้รับชัยชนะในเกมนี้และ IBK ก็ยังเดินหน้าทำคะแนนอย่างต่อเนื่องต้องขอบคุณการบริหารจัดการของพรพรรณสุดท้ายก็ชนะเซตที่3และก็เซตที่4เป็นการชี้ขาดชนะของวันนี้คือการโยนจังหวะของพรพรรณที่ตัดสินใจได้ดีมากในเกมนี้ นี่แหละครับก็เป็นสื่อของเกาหลีนะครับที่ออกมาชื่นชมพรพรรณนะครับบอกว่าเวทมนต์ในการเซตของเขาเนี่ยคือพาทีมไปสู่ชัยชนะของจริงครับกับการที่ IBK เนี่ยชนะเจสคาวเทคได้แบบสวยงามครับ3-1 เซตเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ส่วนแฟนของเกาหลีครับหลังเกมก็ชื่นชมกันอุตลุดเลยครับชื่นชมพรพรรณนะครับหลายๆเม้นบอกเลยว่าพรพรรณเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินไม่รู้จะชมยังไงแล้วนะครับเพราะว่าคือยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งระดับ IBK ได้ครับจากทีมท้ายตารางกลับกลายเป็นว่ามาอยู่อันดับ4แล้วก็แย่งพื้นที่กันกับ GS c a l s e c ที่เป็นทีมลุ้นแชมป์นะครับโอ้โหเรียกว่าเกมนี้เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อและก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับซึ่งแฟนเกาหลีเม้นกันเดือดเลยครับแอดก็ได้รวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้เหมือนเดิมขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา59บาทและยังไม่พอครับยังมีบริการ Netflix ราคาถูกเพียงแค่109บาทพิเศษอีกครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับรับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก5วันหากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับโดยเมนแรกเขาบอกว่า พรพรรณเขาเล่นได้ดีมากมาสนุกจริงๆที่ได้เห็นหลายๆจังหวะที่สวยงามการเล่นที่ดูไม่ได้จากชาวเกาหลีโดยรวมแล้วการป้องกันของผู้เล่นทุกคนทำได้ดีมากมันสนุกเพราะว่าเก่งเรื่องของการป้องกันมากขึ้นเมนหนึ่งเขาบอกว่าการเล่นพรพรรณนั้นเป็นที่น่าทึ่งมากและเธอก็เต้นหลังเกมได้น่ารัก แม่หลังเกมก็มีโชว์แดนด้วยนะครับพรพรรณ แฟนเกาหลีปรบมือกันรัวๆเลยครับจังหวะเต้นส่วนอีกเมนหนึ่งก็บอกว่าฉันได้ยินมาว่ามีปาร์ตี้สนุกๆที่พรพรรณโชว์แดนการเต้นของเธอก็น่ารักมากๆนะ อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณโยนลูกได้ดีและฉลาดมากวันนี้เธอช่วยครอมบีทำคะแนนอย่างมหาศาล ต้องลองติดกิฟพรพรรณดูเพราะว่าครอบครัวของพรพรรณก็ติดกิฟรูปดาวเช่นกันเนี่ยครับตอนนี้กิฟที่พรพรรณติดเนี่ยน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าขนาดเต้นเพลงเนี่ยเกาหลีก็ยังเต้นตามกันรัวๆเลยครับส่วนอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าการหายใจของพรพรรณนั้นไม่ถูกต้องเลยแต่ว่าเขาดูคล่องแคล่วมากพรพรรณน่าทึ่งจริงๆทำไมคุณถึงซ่อนความเหนื่อยของคุณไว้ได้เป็นอย่างดีในขณะเดียวกันความสนุกของพรพรรณก็เจ๋งมากๆเช่นเดียวกันเมนหนึ่งครับบอกว่ามหัศจรรย์ลูกบอลที่พรพรรณโยนแพรวๆมากมันเจ๋งจริงๆนี่ครับคือก็หลอกทั้งสนามจริงๆนะครับ อีกเมนหนึ่งเมนต่อมาบอกว่าฟอร์มของครอมบีและก็พรพรรณนั้นบ้าไปแล้วในเกมวันนี้จริงครับอเบอร์ครอมบีก็ทำคนเดียวเกือบ2เซตนะครับทำไป42แต้มส่วนพรพรรณเนี่ยฟอร์มก็โดดเด่นทั้งเกมจริงๆครับไม่มีจังหวะชะงักนะมีจังหวะบล็อกได้แล้วก็สะใจมากๆด้วยอีกเป็นหนึ่งเมนต่อมาครับเขาบอกว่า ผู้เล่นของเกาหลีก็ต้องดูแล้วก็เรียนรู้จากพรพรรณเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่เห็นการโยนแบบรวดเร็วแล้วก็แม่นยำซึ่งสร้างโอกาสที่ไม่มีการบล็อกของคู่ต่อสู้และเขายังจ่ายบอลเพื่อใช้ประโยชน์เรียกได้ว่าเขาเป็นผู้เซตที่คู่ควรกับการเป็นตัวแทนของเอเชียอย่างแท้จริงอีกเป็นหนึ่งเมนต่อมาครับบอกว่าเกมที่เล่นโดยพรพรรณกับผู้เล่นเซตเตอร์เนื่องจากตอนนี้ผู้โจมตีได้ปรับตัวเข้ากับวิธีการโยนแบบรวดเร็วของเขาบล็อกเกอร์ฝ่ายตรงข้ามจึงรีบร้อนและใช้ส่วนต่างของเวลาอย่างอิสระสร้างสถานการณ์ที่ไม่มีการบล็อกและเปลี่ยนเป็นคุณภาพของเกมได้จริงๆสำหรับพรพรรณเป็นต่อมาครับเขาบอกว่าพรพรรณดีเกินคาดซึ่งเป็นระดับโลกจริงๆยิ่งฉันดูการเล่นของพรพรรณแล้วยิ่งน่าทึ่งและมันก็ยังน่าทึ่งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับโอ้โหเกาหลี ชื่นชอบพรพรรณนะครับแต่ละเม้นไม่มีต่อว่าไม่มีติติงครับชมอย่างเดียวครับสำหรับแฟนของเกาหลีแฟน IBK อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันดูวอลเลย์บอลเห็นแต่ความเคลื่อนไหวของแนวรุกหรือว่าผู้เล่นโจมตีแต่ว่าตอนนี้จะเห็นความเคลื่อนไหวของตัวเซตแล้วเมื่อพรพรรณเล่นเนี่ยครับอีกเม้นหนึ่งครับบอกว่า พรพรรณคุณน่ารักจังเลย เธอดูเหมือนเจ้าหญิง และฉันก็หัวเราะทุกครั้งที่เห็นเธอ โดยเฉพาะในเกมวันนี้ที่เธอเต้นหลังจบเกม ฉันหัวเราะมากๆ และรู้สึกว่าเธอมีความสุขมากสำหรับเกมวันนี้เนี่ยครับก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนเกาหลีครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับพรพรรณหลังเกมที่ชนะเจสคาวเทคไป 3-1 ซึ่งเป็นเกมที่น่าเหลือเชื่อครับคือ IBK แอดก็ไม่คิดว่าจะชนะเจสคาวเทคได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจสคาวเทคก็ฟอร์มดีนะครับโดยเฉพาะคังโซวีเนี่ยคือเล่นดีมากและก็ต่างชาติอีกหนึ่งคนของเจสคาวเทคเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้ครอมบีเลยครับแต่ว่าเกมวันนี้จุดเปลี่ยนเนี่ยก็คือตัวเซตและก็บอลแรกของ IBK จริงๆครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมและก็เจ๋งมากๆสำหรับเกมวันนี้ครับพ่อใหญ่คิมโอซอนยิ้มแก้มแทบฉีกโค้ชก็ยังยิ้มแก้มแทบฉีกครับโค้ชของ IBK ผู้บรรยายก็ร้องวักคอแทบแตกนะครับเป็นเกมที่สนุกมากๆสำหรับแมตช์นี้นะครับเอาละส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ